สวัสดีครับมาพบกับเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand ครับผม มาดูอามันนี่นะครับวันนี้เตะบอล เตะบอลโชว์อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าว อันหนึ่งช่อง เตะบอลโชว์เอ้ย อ้าวบอลออกแล้ว นี่นี่นี่เอาหนึ่งช่องฮึบ ฮึบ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  ไหนบอล ตอนนี้ร่าเริงมากนะครับมันนี่ พี่ม้า อย่ามาไส้แตกนะครับพี่ม้า เอาเอาพี่ม้าไปเล่นด้วย อี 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 สนุกเลยสนุกเลยสนุกเลยเอาพี่ม้าเอาพี่ม้าไปเล่นเอาเอาพี่ม้าไปเล่นเอา พี่ม้า นี่นอนทับพี่ม้าเลย นี่ เดี๋ยวมีอีกตัวนะฮะตัวนี้ไส้แตกยีไส้เหยียบ เออเออ นี่ ขี่โอ้หงายท้องโอ้โหหงายท้องปางงางเลย หงายท้องปางงางเลย อ่ะมันนี่อืม โอ้โห โอ้ยำยำยำพี่ม้ามันเขี้ยว มันเขี้ยวมันนี่มันเขี้ยว มันนี่มันเขี้ยว อันนี้มันเขี้ยวพี่ม้า นี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่พี่ม้านี่แน่ นี่แน่ อืมอืมอืมมันเขี้ยว พี่ม้าทำมันนี่ล้มใช่ไหมฮะทำมันนี่ล้มใช่ไหมเมื่อกี้น่ะ นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ อู้ดูหางหางชี้เลยโอ้โอ้ ดูหางชี้เลย เออ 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 เล่นนะเออเล่นนะ อุ้มมันเขี้ยวพี่ม้านี่แน่นี่แน่นี่แน่ พี่ม้าหรือพี่ยีราฟพี่ยีราฟเนาะ มีเขา ดูดิ ดูดูดู ตอบน้องอยากพาไปเล่นด้วย กล้าเข้าไหม ไหนลองดู มันนี่ไล่ออกเลยไปแล้ว อันนี้มันเขี้ยว ชิวนี่แน่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ สนุกเลยโหเหนื่อยกูหอบ หอบหอบดูดูพี่ต๊อบพี่ต๊อบต๊อบพี่ต๊อบจะเข้าบ่เอ้ยนี่นี่นี่ นี่ อุ้ย อีล้มเลย อีล้มเลย เออเออพี่ต๊อบเข้ามาบะเข้ามาบะมาเล่นกับหนูอ่ะเออ พยายามจะชวนพี่ต๊อบเข้าไปเล่นด้วยนะครับ เนี่ยเสียงเสียง เสียง เสียงอีอีอีเร็ว เสียง เออ เออ เอออู้ ดังปึ๊กบัดหนึ่ง <laughs> ชนเหล็กเอองงงงอุ้ย อุ้ย อีเลี้ยงบอลเลี้ยงบอลอีเลี้ยงบอลเลี้ยงบอล เลี้ยงบอลเลี้ยงโอ้เตะเข้าโกไปแล้วนะครับเอาทองแม่เป็นโกบ่ เอาทองแม่เป็นโกบ่โอ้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  โอ้ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวมันนี่ นี่ อันนี้มันนี่บอลกิ้งมาแล้วบอลกิ้งมาแล้วเออ นี่คุณแม่ นี่คุณแม่ แม่ห่วงนะครับแม่ห่วง ตบระวังตบระวัง เออแต่มันนี้มันนี้ไม่ชนคนนะครับ มันนี้ถือว่า นิสัย ใช้ได้เลยนะครับแม่แม่ ไม่ชนคนนะครับ ปกติจะชนนะครับชน เอ้ย เอ้ยอ่ะอ่ะอ่ะเหยียบเหยียบเหยียบยำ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  เหยียบเหยียบเหยียบ ฉิวอุ้ยทั้งขาหน้าขาหลังเลยเป็นไงล่ะพี่ม้า อู้ อ้าวเล่นดูนะครับวันนี้คือทำไม ทำไมคึกแท้ ดีใจบ่พี่มากมีมาอยู่ใกล้ๆดีใจบ่ เออดิ โอ้ย เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว วาย ไปเข้าห้องน้ำก่อน อืด นะครับ ถือว่าถ่ายปกตินะครับแม่แม่ นี่น้อง การกิน และถ่ายปกติดีนะครับแม่ดู
ยาวมากเลย
<laughs> กินนมนะครับกินนม อย่าง อาหารนะครับช้างเด็กนะครับคือนมอย่างเดียวนะครับแม่ กินจากนมแม่แล้วก็น้ำ เราก็ตักมาไว้ให้เขากินเขาเล่น นะครับ เห็นดิ ทำอะไรอยู่ตรงนั้น หืม อันนี้เห็นบอลแล้วเห็นบอลแล้ว มาเล่นต่อเล่นต่อ โอ้สงสัยเหนื่อยน้องตอบ สงสัยมันนี่เหนื่อย เหนื่อยยังลูก เหนื่อยยังจ้าอือ โอ้แก้มแก้มแก้มออกแล้วนะครับแม่แม่ เดี๋ยวมันนี่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ตอบ ยี่สิบยี่สิบสองป่ะ จะถึงหนึ่งเดือนนะครับจะครบหนึ่งเดือน ยี่สิบเอ็ดมั้งวันนี้ จะได้หนึ่งเดือนแล้วฮะ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดใช่ไหม พรุ่งนี้ได้หนึ่งเดือน นะครับ
วันศุกร์สิบเก้า
อืม
ก็ลอยกระทงวันที่สิบเก้า
อ่าใช่ วันนี้ยี่สิบเอ็ดนะครับผม พรุ่งนี้ครบหนึ่งเดือนนะครับ มาฉลองวันเกิดกัน ครบหนึ่งเดือน จัดวันเกิดอามานี่ทุกเดือนเลยนะแม่ ทุกวันที่ยี่สิบสอง นี่ ใช่ไหมดีไหมลูกดีไหมจ๊ะ ก็ดีขึ้นกันได้ละนะ นี่ จะได้เป็นวันสำคัญของอีหลาทุกๆมื้อ เอาไปดึงที่นอนที่นอนเน่าแล้วลูก เดี๋ยวจะได้ซัก ยังไม่ได้ซักให้เลยนะครับว่าจะซักว่าจะซัก แต่ก็ไม่ได้ซัก
ซักแล้วมันได้อะไรมา ห้าสิ
ฮะ
ซักแล้วมันได้อะไรมา
ก็รอให้แห้งก่อน อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเหนื่อยแล้วบอก เมื่อกี้ยังเล่นอยู่เลยเหนื่อยหรือยัง เหนื่อยแล้ว โอ้ยเหนื่อยแล้วจ้า เหนื่อยแล้วจ้า เล่นเหนื่อยแล้วนะครับพี่ต๊อบจะพานอน อ่าพี่พี่พี่ต๊อบจะพานอนเอาต้องมีม้าป่ะถึงจะนอน ฮะ ต้องมีม้าป่ะถึงจะนอน เดี๋ยวพี่ต๊อบจะพานอนอ่านอนแล้วพี่ต๊อบอ้าว มีม้านะครับ
มันใส่มา
ติดพี่ม้าเอาเอาเกาพุงให้น้องหน่อยเออจะได้หลับเออ นี่หลังจากเล่นเหนื่อยๆนะครับ เออนอนดีกว่า เออ เออเดี๋ยว
เอาเร็วเร็วเร็ว
อาจจะนอนหรือจะเล่น เล่นเหนื่อยนะก็เล่นเหนื่อย
นอนเป็นสีทับไทย
ไอ้ง่วงก็ง่วงนะครับอยากเล่นก็อยากเล่น
นอนเป็นสีทับไทย
ฮะ
นอนเป็นสีทับไทย
พี่ตาไทยนอนอย่างนี้ป่ะ นี่อ่ะสีมันนี่สีมันนี่สีมันนี่ก็จะนอน สีมันนี่ก็จะนอน ตกลงจะนอนจะเล่น นี่พี่มา โอ้ อย่างแค้นพี่มาพี่ม้าไม่หาย พี่ม้า เออ
อย่าตี
เอานอนแล้วต๊อบเออนุนเออ
เอ้าเดี๋ยวมันพับเลย
ชื่อนี่ เกาพุงนะครับพี่ต๊อบเกาพุงให้ หลับยังต๊อบ หลับยังพี่ต๊อบ
ยัง
ยังวะ
กินไม้
วันอาทิตย์นะครับพี่ต๊อบก็จะมาเลี้ยง มาอยู่กับน้องนะครับทั้งวัน หลับปุ๋ยหลับปุ๋ย น่า น่าว่ามันนี่ไม่หลับหรอกน้องต๊อบไม่จะหลับนะครับน้องต๊อบหาว พี่ต๊อบหาวนะครับมันนี่ มันนี่ยังเล่นอยู่เลย
เมื่อคืนนอนสี่ทุ่มนอนไม่หลับ
อืม
ไม่ลุกเลย
ต้องมานอนกับมันนี่แล้วถึงจะหลับ เอ้ยเอ้ย ครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในช่องน้องมากมีด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ